สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้พบกับพี่ลานาเช่นเคยที่นี่กับ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand นะฮะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องมาเมาท์มอยกันเช่นเคย เกี่ยวกับ Miss Grand International 2022 นะฮะ ที่เราจะมาเล่าเรื่องราวของผู้เข้าประกวดแต่ละประเทศกันนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศเอกวาดอร์นะฮะที่ทุกคนกำลังงงกันอยู่ตอนนี้นะฮะข้าน้อยนะฮะเชื่อว่าในฮอลนี้เกินครึ่งหนึ่งงงนะฮะ และ Miss Grand USA นะฮะแล้วก็ต่อด้วย Miss Grand Peru นั่นเองนะฮะหากคุณพร้อมแล้วไปกันเลย แล้วเรามาดูประเทศแรกกันก่อนเลยนะฮะประเทศที่ทุกคนอยากทราบอยากรู้ว่าคืออะไร ในตอนแรกนะฮะหลายๆคนคงเห็นแล้วว่ามีพิธีแต่งตั้งที่แบบว่าได้ซีนใหญ่ซีนเอยนะฮะซึ่งเชิญควีนเทียและบอสณวัฒน์ไปร่วมงานการแต่งตั้ง Miss Grand Ecuador เกิดขึ้นนะฮะ Miss Grand Ecuador นี้นะฮะก็คือเอมิลี่วาเก้นะฮะสาววัย 26 ปีนะฮะสูง 116 เซนติเมตรซึ่งเคยเป็นรองอันดับหนึ่งของแอนเดรีย Miss Grand Ecuador 2021 แล้วก็เป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International 2021 นั่นเองฮะซึ่งหลายๆคนก็จับตามองประเทศนี้ว่า โอ้โห ปีที่แล้วส่งความปังความเป๊ะมาควีนมาก ปีนี้ก็เลยจับตามองอ่ะปีนี้เขาไม่ได้ประกวดเขาจิ้มมาใช่ไหมฮะสำหรับเอมิลี่นะฮะเอมิลี่เนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียนในด้านของสื่อนะฮะในเรื่องของการจัดการธุรกิจบันเทิงนะฮะรวมไปถึง ทำงานนะในด้านการให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยาออนไลน์ด้วยนะฮะเธอก็ได้ครองตำแหน่งนี้นะฮะ Miss Grand Ecuador 2022 และจะเข้าเป็นตัวแทนในการประกวด Miss Grand International ที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนตุลาคมนี้ แต่ผ่านไปไม่กี่เดือนนะฮะทุกคน แฟนนางงามกรี๊ด กรี๊ดอะไร นั่นก็คือการปลดออกแล้วให้คนใหม่มาแทน แต่คนใหม่ก็ไม่ได้ใหม่นะเธอนะ คนใหม่คือคนเก่า เหล้าเก่าในขวดใหม่อย่างไร นั่นก็คือลิเซส นารันโจโกยาสาววัย 24 ปี ที่เคยถูกทาบทามนะฮะในปี 2020 เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของเอกวาดอร์บนเวที Miss Grand International แต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวนะฮะให้ซอนย่านะฮะมาประกวดที่ประเทศไทยในปี 2020 นะฮะแล้วก็ไม่ให้คนนี้มา แต่วันดีคืนดีในปี 2022 กลับกลายให้คนนี้นะฮะนั่นก็คือลิเซส นารันโจโกยามาแทนคนที่จะมาก็คือเอมิลี่นั่นเอง เนื่องด้วยเขาให้เหตุผลแค่ว่าเรื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวของเอมิลี่ที่ไม่สามารถมาทำหน้าที่ประกวดได้ หลายๆคนก็แบบว่าหาข่าวหาข้อมูลกระเทยเนาะก็ไม่พักหาข้อมูลนะฮะหาข้อมูลแล้วยังไงก็มีหลายประเด็นเนาะแต่พี่ละนาไม่กล้าที่จะพูดก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจริงไม่จริงเดี๋ยวเขามาฟ้องฉัน เรามาดูลิเซส นารันโจโกยานะฮะคนนี้ก็เคยเข้าประกวดมิสเอกวาดอร์ในปี 2018 แล้วก็เป็นตัวแทนนะฮะของเอกวาดอร์เนี่ยเข้าร่วมการประกวดเรนาฮิสปาโนอเมริกานาในปี 2018 นั่นเองแล้วก็ได้รองอันดับ 5 มาครองนั่นเองฮะไม่เป็นไรนะฮะเราลองดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรถ้าดีก็คือได้ไปต่อถ้าไม่ดีก็คือตุ๊บแค่นั้นแหละอย่าไปเครียดอะไรมากเลยนะจ๊ะคนต่อไปนะฮะ Miss Grand USA นะฮะหรือ Miss Grand United States of America นั่นเองนะฮะเธอนะชื่อว่า Emily Rose Demel นะฮะก็เป็นสาววัย 24 ปีนะฮะเป็นตัวแทนในการเข้าประกวดจากรัฐโคโลราโดผมแดงหลายๆคนจำนางได้ผมแดงซึ่งเอมิลี่ของ USA เนี่ยเคยเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยในโคโลราโดนะฮะแล้วก็ นางก็ทำงานในด้านของนางแบบนะฮะแล้วก็ ในด้านของ การจัดการสื่อสังคมออนไลน์นะฮะรวมไปถึงเนี่ยก็คือว่าเธอเองเนี่ยอยากจะเป็นแรงบันดาลใจอยากจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงทั่วโลกนะฮะที่สามารถประสบความสำเร็จในด้านการกีฬาได้นะฮะแล้วก็เธอก็จะได้แบบว่า ไปพูดให้กำลังใจหรืออะไรยังไงไปสร้างแรงพลังอะไรอย่างเงี้ยให้กับผู้หญิงที่อยากประสบความสำเร็จทางด้านกีฬาอันนี้ก็จะเป็นคนที่หุ่นสวยหุ่นสูงนะฮะน้องกิตที่อยู่อเมริกาก็ไปร่วมงานเป็นกรรมการมาใช่ปะเราก็คนนี้ก็ดูสวยดีแต่ว่าอยากให้พัฒนาในเรื่องของ performance การเดินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าตาหรือรูปร่างเนี่ย ได้นะฮะก็คือเลิศอยู่นะฮะแล้วเราจะมาปิดท้ายกันที่ Miss Grand Peru นะฮะนั่นก็คือเจเน็ตเลวานะฮะสาววัย 25 ปีนะฮะสูง 182 เซนติเมตรนะฮะโอ้โหสูงมากเลยนะฮะซึ่ง เจเน็ตเนี่ยก็ถูกแต่งตั้งขึ้นมานะฮะจากกอง Miss Peru นะฮะซึ่งเขาจะประกวดหาผู้ชนะใช่ไหม เป็น Miss อะไรนะ Miss Universe เนาะ Miss Inter แล้วก็ Miss Supra ใช่ไหมแต่ Miss Grand เนี่ยเขาจะแยกออกมาแต่งตั้งมาเลยนะฮะซึ่งก็เชิญบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลแล้วก็ควีนเทียนนะฮะไปร่วมงานครั้งนี้ด้วยโอ้โหมีคนมาต้อนรับเยอะเลยนะมีขบวนอะไรอลังการอยู่นะรวมไปถึงการทำภารกิจ charity ต่างๆด้วยสุดยอดมากนะฮะสำหรับนะฮะเจเน็ตเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวพี่ละนาจะเล่าให้ฟังนะฮะเจเน็ตเนี่ยก็ สามารถนะฮะพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาสเปนได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียว แล้วก็จริงๆแล้วเธอเคยประกวด Miss Peru 2018 แล้วก็ทะลุไปถึง Top 5 นะฮะ และเธอก็เป็นตัวแทนไปประกวด Top Model of the World ในปี 2018 นะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเธอเริ่มต้นการเป็นนางแบบตั้งแต่อายุ 13 ปีนะฮะ โดยการ ที่มีคุณแม่ของเธอเนี่ยพาไปประกวดนู่นนั่นนี่นะฮะ ก็ไปประกวด Miss Teen Model นะฮะ ก็ได้ชนะเลิศมานะฮะในปี 2011 นั่นเองนะฮะ แล้วก็เธอเองเนี่ยต้องการที่จะมีโครงการช่วยเหลือนะฮะสำหรับเด็กผู้ยากไร้ด้วยนะฮะ นี่ก็คือ Miss Grand Peru อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะฮะ นี่เป็น 3 คนนะฮะ ยังไงแล้วเนี่ย EP ต่อไปพี่ลนาก็สามารถเล่าเรื่องราวให้ฟังต่อก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามพี่ลนาให้กำลังใจกันได้ ที่นี่ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand สวัสดีจ้า